転んですりむいたとこ血がにじんでしみるけれど。
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอดอนิเมะ นะครับผม ก็วันนี้จะมาแนะนำอนิเมะนะครับผม ก็อนิเมะเรื่องนั้นก็มีชื่อเรื่องว่า Fuuto Tantei นะครับผม หรือ Kamen rider Double นะครับผม ถ้าถามว่าทำไม Double ถึงมาเป็นอนิเมะได้นะครับผม เพราะว่าคนเขียนเนี่ยเขาได้เขียนมังงะต่อจากซีรีส์คนแสดงนะครับผม แล้วก็ได้ถูกโตเอะนะครับผม จะนำมาสร้างเป็นอนิเมะและนำมาฉายในช่วงฤดูร้อนของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม แล้วก็ได้ผู้ที่มาเป็นโปรดิวเซอร์ของอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นคนที่กำกับซีรีส์คนแสดงด้วยนะครับผม อย่างเช่นคุณ ซุกาดะ ฮิเดอากินะครับผม ที่เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับ Kamen rider Double ด้วยนะครับ โดยประกาศว่าที่สร้างอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นการฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีให้กับ Kamen Rider นะครับผมโดยภาคต่อของอนิเมะ Double นะครับผมก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฮิคาริโชทาโร่และฟิลิปนะครับผมเป็นนักสืบเอกชนแห่งสำนักงานนักสืบนารุมินะครับผมประจำการอยู่ในเมืองฟูโตะ ถึงเหล่าร้ายจะถูกปราบปรามไปแต่ยังมีเหตุการณ์แปลกประหลาดมากมายเกิดขึ้นทั้งสองนักสืบโชทาโร่และฟิลิปจึงต่อสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาดที่เรียกว่าโดพันโดยการแปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์ดับเบิลจัดการพวกเหล่าร้ายที่อยู่เบื้องหลังใครที่เป็นแฟนๆดับเบิลเนี่ยก็คงจะชอบแน่นอนเลยนะครับผมที่มีอ่าอนิเมะเป็นภาคต่อนะครับผม ซึ่งผมก็เป็นคนที่ชอบดู Kamen Rider ตั้งแต่เด็กแล้วนะครับผมถึงปัจจุบันผมก็ยังดูมาสค์ไรเดอร์อยู่นะครับผมก็ค่อนข้างชอบนะครับและพอได้รู้ข่าวว่ามีอ่า Kamen Rider Double เนี่ยมีภาคต่อเป็นอนิเมะด้วยเนี่ยครับผมยิ่งชอบเข้าไปใหญ่เลยนะครับผมผมชอบทั้งอนิเมะทั้งมาสค์ไรเดอร์เลยนะครับผมค่อนข้างชอบนะครับ ส่วนใครที่ชอบอ่ามาสค์ไรเดอร์อยู่แล้วนะครับผมที่เป็นคนแสดงแล้วก็ชอบอนิเมะเหมือนกันนะครับผมก็น่าจะถูกใจเรื่องนี้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าอ่าเอามาเป็นอนิเมะด้วยนะครับผมในเดือนที่จะฉายนะครับผมน่าก็ก็น่าจะประมาณกรกฎาคมนะครับผมปี สองพันยี่สิบสองนะครับผมส่วนวันที่ก็ยังไม่แน่ชัดนะครับผมแต่ว่ากรกฎามาแน่นอนนะครับผมผมก็รอดูเลยนะผมรอติดตามนะครับผม ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผมบ๊ายบายครับ